กลับมากันอีกแล้วครับ กับรถนี่ครับ รถฟูซอมบี้คือผมอยากจะทำแบบมืออยู่แล้วแหละ คือกลับมาเนี่ยที่กลับมาเนี่ย เพราะว่า ไม่ค่อยจะเจอแมปที่โดนใจนะ กดนำมาใช้เลย นี่เขาให้กดนำมาใช้นะ คือไม่ได้เล่นใหม่แหละ คือเราชำนาญอยู่แล้วแหละ แต่ว่าเขาให้กดเขาให้ทำตามก็ทำตามไปเถอะ ถ้าเราไม่ทำตามเราตาย ไม่ เฮ้ยอย่าพึ่งนะ โอเค เย่อันหนึ่งละ น้ำมันจะหมดพอดีเลย กลับบ้านก่อนดีกว่า โอเค อะไรมีอะไรมั่งอะเครื่องยนต์เนี่ยว่าจะซื้ออยู่แล้ว มันบอกให้ทำตามมันก็ทำถูกแล้ว นี่หลบอะไรอะ รถถังน้ำมัน มานี่ ตั้งหน้า ผมใช้เลย เลย โอ้ย โอเคเดี๋ยวเพิ่มถังน้ำมันก่อนถังน้ำมันกระบีบกี่บาท โอ้ เยอะจัง นั้นผมต้องเพิ่มไหมเนี่ย โอ้กี่รถ ลบออกลบออก ต้องเพิ่มมานี่ด้วย เขาเรียกว่าเป็นที่ ล้ออะเป็นสเปซอะไรสักอย่างเนี่ยแหละโหดูเพื่อน เพื่อนนี่ใหญ่มากเลยอันนี้ผมไม่ได้เพิ่งมาเล่นนะผมเล่นตั้งนานแล้วตั้งแต่ตอนนั้นมาตอนนี้ก็ต้องเริ่มใหม่เพราะว่าผมลบแอปแล้วก็ลอง นี่นะทุกคน ลองเข้าไอคาวของโทรศัพท์แม่ผมแต่ว่ามันไม่สำเร็จนะ ผมว่าเข้าไม่ได้ เอ้ยเดี๋ยว กลับ ตัด อุ้ยตีตา ติดติดติดโอเค เดี๋ยวก็ขึ้นเนี่ย ก็ขึ้น เนี่ยขึ้นเนี่ย โอเคกลับมา224เพิ่มถังน้ำมันใช่ปะเป้าหมายเพิ่มถังน้ำมัน โอเคเดี๋ยวก็ต้องไป ฟาร์มก่อนนะฟาร์มเงินฟาร์มอะไรให้เรียบร้อยจะได้แบบทีเดียวไงผมคิดออก ฟาร์มแบบที่มันเร็วๆเลยเพราะไม่นั้นมันจะแบบไอ้นี่ไง ไปขึ้นข้างบน โอ้นี่ไง เอาไม่เก็บยังไงแจ๊ะ ได้มาเยอะอยู่นะ ซอมบี้เยอะจังเลยขวางทางเต็มเลย เฮ้ย โอเคมาปุ๊บ โอเคได้ครบโอ้โหเพิ่ม30เลย อีโอ้โหขวางทางเข้าเลยอ่ะ อ้าว เสียงโห น่ากลัวจังเลยว้าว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  โอเคได้เวลาปรับแต่งแล้ว น้ำมัน2ถังมาเลยมา บอกโอเค เคน้ำมันเยอะขึ้น ก็บล็อกสัก2อัน ต้องเพิ่มสปริงอะ บล็อก โอเค หนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้น นี่อืดจังเลยเอ้ยอืด เห็นน้ำมันโหนดไม่ค่อยช้านะ แต่อืดมากเลยคน โหเริ่มไม่ขึ้นแหละ ไม่ขึ้นเลยอ่ะอุตส่าห์ได้แล้วอืดจังเลย อืดมากเอ้ยยังไม่ได้เพิ่มสปริงเลย ไอ้ซอมบี้ น้ำมันจะหมดอีกแล้วมั้งเนี่ย โอ้โหโอ้นั่น โอ้โหนี่เดี๋ยว เมื่อกี้คือ เหมือนผมในเครื่องนึงเลยอะ อันนั้นอะคือปาดไปปาดมาเลยอะเหมือนผมเลยอีกเครื่องนึงอะเครื่องแม่ เหมือนเลยเหมือนมาก โอเคต้องเพิ่มสปริงเท่าไหร่นะ101ได้อยู่ โอเคก็ต้องไปต่อนะ เดี๋ยวลบบล็อก สักบล็อกไปก่อน เอ้าเฮ้ยเอาที่นั่งออกเฉยเลย ลองใช้มัน โอเคความเร็วจะเท่าไหร่โอเคนี่มาได้อยู่ยังเหมือนเดิมนะ เฮ้ยอึดอีกแล้ว กลับบ้านกันดีกว่า ก็เอาใหม่ คือโหทุกคนดูดิด้านหลังหนักด้านหน้าเบาเนี่ยทุกคนแต่ดูสภาพซะก่อน คือแบบแอนแบบแต่งมากเลยอะในซอมบี้ ทุกคนเนี่ยคือแบบแต่งมากเลย นักขับมือใหม่นักขับแต่งซิ่ง แล้วมันน่าจะประมาณนึงมั้งต้องชนซอมบี้ให้เยอะๆซอมบี้ต้องมา ป่าไม่ใช่ เค101พอดีแล้วก็อีก200นะ เคต้องมีสปริงสักหน่อยแล้ว ล้อ125โอเคยังได้อยู่ เอ้ยเดี๋ยวดิ ลบนี้ออกก่อน ก็ เอาอะไรอ่ะ เคแป๊บนึงนะ อ๋อเดี๋ยว เผลอไปกดนี่เฉยเลย เคต้องเพิ่มสปริงก่อน เคน้ำมันมาใช้เลย เคได้นะ นี่ก็ยังแบบแต่งเหมือนเดิมนะ แต่ว่าความเร็วขึ้นเยอะเลย54เอ้ยอย่าชนโอ้ยเมื่อกี้ไม่ได้มั้ง ที่แบบ ไอ้โอ้ไหล เค เกิดอะไรขึ้นละ เอ้ย น่าจะพอนะ ใช้ประมาณนะแต่พลังชีวิตน่าจะไม่พอ วิยา อันนี้คือหนักแล้วแหละ อย่าชนอย่าชน เอ้ยอย่าชน อ้าวตาย อ๋อนี่ไง คือฆ่าซอมบี้13ตัวแล้วก็นี่นะ ได้เงินมาประมาณหนึ่งเลยนะ ตอนนี้ เอาอีกด้านหนึ่งมา ตรงนี้ จะได้แบบแต่ง เอไหมเอไหมไม่เอน่ะ54เหมือนเดิม ห้ามชนซอมบี้แล้วตอนนี้ ดิฟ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 ดูดิฟดู ดิฟดิฟโชว์ดิฟโชว์ เสียงซอมบี้เยอะจัง ขึ้นด้านหน้า โอเค อย่างนี้แหละ เออนั่นแหละขึ้นได้ต้องอย่างนี้ดิ เออ เอาละความคืบหน้าคือมันจะมีอะไรแต่งปะ อ๋อมันคือแบบที่การชนหน้านะ เดี๋ยวผมจะซื้อมาเหมือนเดิมนะ ก็นี่ ชุดหนึ่งเอ้าลืมซื้อบล็อกโทร อะไรเนี่ยลืมเลย ผมใช้ก่อน ตอนนี้คือต้องรักษาพลังชีวิตไว้ก่อน ซอมบี้คือแบบ เยอะมากอ่ะ อีคนนี้ โอ้ยโห ซอมบี้โดนยิงตรงนั้นอะ โอเคต้องผ่านทางนี้ ทางนี้ด้วย โอเค มีซอมบี้เยอะ เฮ้ยตรงนี้โอ้โหด้านหลังโดนไปเรียบร้อย ตุ่ม227แล้ว 225เป้าหมายแล้ว425คือเป้าหมาย เอ้ยโอ้ยชนอะไรเนี่ย ไม่ขึ้นอีกละ ไม่ถอยหลังเลย เล่นจะเกิดมาแล้วมาชนทำไมอ่ะ โอ้ย บ้านก่อนดิ ไอ้ซอมบี้โถเอ้ย ไม่รู้เรื่องเลยพวกเองเนี่ย คนขับรถอยู่ดีๆมาเดินปาดหน้าไอ้ชน เอ้ยโอ้ยนิดเดียว โหชนขาบ ต้องถอยหลังเยอะๆ จะตรง โอ้ยอีกแล้วอะ กลับบ้าน โอเคเหลือรอบนี้ซื้อของซื้อบล็อกมาแล้วกัน ก็นี่ต่อ ก็นี่โชค โอเค ก็ต่อเลย เฮ้ยเกือบขึ้นโอ้ยนิดเดียว โอ้โห รำคาญซอมบี้พวกนี้ตลอดเลยอะ ชอบทำให้รำคาญ ต้องอย่างนี้ดิเนี่ยขึ้นได้มันต้องอย่างเงี้ย นี่คลิปมันนาวเข้าใจเปล่าพวกซอมบี้คลิปมันยาวเคยทำคลิปปะเนี่ย เอ้ย โอ้ยอะไรเนี่ยโห เฮ้ย อย่าดิ ฮิว เยี่ย โอ้โหนั่นอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วเจออีกแล้วเจออีกแล้วคนหนึ่งดิฟมาเลยดิฟมาเลย โอ้ยวิ่งเร็ว วิ่งเร็วจังนักอ่ะเอ้ยจะตามหลังมาดิ อย่าตามนะ เฮ้ยขวา อย่าตามกันมานะอย่าตามมาชนนะอย่าตามมาชนนะนั่นไงโดนชนไปได้ อ๋อตรงนี้มันเพิ่ม2 เหรียญโอเค เข้าใจแล้ว โอเคเดี๋ยวเพิ่มกล่องด้วยนะ เพิ่มโชคก่อน ก็นี่ กันนะ อ๋อไม่ใช่ ลบก่อนลบก่อน ก็ออกจากโหมดลบ นี้ได้ปะ สองอันเอ้ยได้ เนี้ย เอ้ยได้ นั่นแหละ โหไม่ได้ โอเค ไม่อะไรอ่ะเอ้ยโอ้เมื่อกี้กดไฮไลท์เฉยเลย นี่ไม่ขึ้น แต่แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วมั้ง ทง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 ซาอุละซาอุละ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 ซาอุละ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 ซาอุเอ้ย อย่าให้มันตายนะอย่าให้ตาย เฮ้ยนี่ไอตัวนี้โอ้ย โอ้ยขวางกรอบเลยตัวนั้นน่ะ กรอบเลยนะแก ไอตัวนี้ไอตัวนี้พวกนี้ พวกนี้ เคได้มา300โถนิดเดียวเองอะ เพิ่มอะไรดีเพิ่มบล็อกแล้วกัน บล็อกด้านหลัง โอเคน่าจะพอนี้น่าจะพอ ยังไม่พอเหมือนเดิมโอเคไม่เป็นไร ไม่พอก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราต้องรวย มันหนักด้านหน้าอ๋อมันหนักด้านหน้า เวลาเบรกก็เลยต้อง นี่ ความเร็ว43ทำได้เยอะอยู่นะ โหติดกำแพงอ่ะ เอ๊ะมันหนักด้วย รู้สึกได้เลยหนัก หนักพอกับถือของอึดมากอ่ะ เพราะถ้าเอาเครื่องไว้ด้านหน้าก็คือแบบ ขนของด้านหลัง อ๋อคิดออกแล้วทำรถตู้ไง รถตู้หลายล้อ ก็เรา เดี๋ยวผมจะใช้วิธีในการเอาล้อไว้ด้านในนะครับ เพื่อที่คิดว่าเอ๊ะไปได้ไง รถตู้มี4 ล้อแต่สรุปมีนี่ แต่ทีนี้มันเตะ อุ้ยโหกลับบ้านกัน ไม่พอแน่นอน เฮ้ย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 เมื่อกี้เหมือนยกล้อเลยนะ เมื่อกี้เหมือนยกล้อมากเลย <laughs> โอ้ยตลกอ่ะเมื่อกี้ ยกล้อ ผมต้องพยายาม แน่เลือดอย่างเงี้ยต้องพยายามให้ชนซอมบี้อย่างมาก อีขึ้นไป นั่นแหละโห ผม360เสร็จสิ้นแล้วไหนดูดิ ผมลืมไปแล้วว่ามันมีอะไรมาให้อ๋อนี่ไงมีป้อมปืนมีกระสุนปืน โอเคยังไม่จำเป็นต้อง สิ่งที่จำเป็นต้อง นี่ก่อนเลย ไม่พอ ไปได้ปะไม่ได้ เก็บไปก่อน เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนโอเคกลับบ้านก่อน เดี๋ยวผมจะเคลียร์ของพวกเครื่องพวกอะไรออกนะครับ แล้วก็เปลี่ยนไว้ไปไว้ด้านหน้า นี่ ที่นั่งโหออกไปด้วยโหดมาก ที่นั่งก็ไว้ด้านหน้าเองเนี่ย ก็นี่เครื่องด้านข้าง เครื่อง นี่เครื่องนี่ ปกติรถอย่างผมเนี่ยต้องเอาเครื่องไว้ด้านหลังนะ แต่นี่คือ รถส่งของไง พูดไม่ถูกนะสักทีอ๋อนี่ไงมีด้านนี่ละ กล่องพยาบาล ไปเอ้ย โห ดูดีว่า ไอเดี๋ยว ดูสิว่าถ้าเราเอา นี้มันจะมากกว่า360ไหม นี่มันจะหนักหน้ามันก็จะเท่ ถ้ามันหนักหลังนี่เท่เกินไป เอาแบบพอประมาณอ่ะ โอเคเอ้ยได้เยอะอยู่นะ ปรับแต่งต่อเลยละกัน ลงไปประมาณนี้แล้วกัน นี่ขึ้นแล้ว โอเค เดี๋ยวผมก็ต้องขอแค่นี้ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย เฮ้ย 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 ไม่ใช่ดิ